อ่าตกลงจับขึ้นมานี่แผ่นนี้ว่าทำไมผู้ใหญ่ชอบนำเรื่องของเด็กไปฟ้องจังคะ อ่าผู้ใหญ่ก็คู่กับเด็กไง อ่าถ้าผู้ใหญ่ไม่ฟ้องเด็ก อ่ามันก็ไม่ได้มีคู่ก็ต้องผู้ใหญ่ก็ต้องฟ้องเด็กหรือช่วยเด็ก ฟ้องนี่นะถ้าพูดให้ดีๆคำว่าฟ้องเนี่ยหมายความว่าเอาไปรายงานรายงานผู้ใหญ่หรือรายงานผู้ที่ ควรจะต้องช่วยควรจะตัดสินอะไรแต่อีก เพราะงั้นผู้ที่ฟ้องนี่เขาก็จะต้องมีเจตนาดี ฟ้องด้วยเจตนาไม่ดีก็ได้ คุณฟ้องเจตนาไม่ดีคือฟ้องเพื่อที่จะให้ ได้ ถูกถูกได้รับโทษภัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฟ้องด้วยเจตนาไม่ดี แต่ถ้าฟ้องด้วยเจตนาดีนี่ก็คือเอาไปรายงาน รายงานความผิด รายงานความบกพร่องรายงานความไม่ดีให้แก่ผู้ที่เขาจะได้ช่วยได้ นะเอาไปพูดกับคนที่ไม่สามารถจะช่วยได้ก็เรียกว่าไป ไปกระจายความไม่ดีเฉยๆมันไม่ใช่การฟ้องฟ้องก็คือไปพูดกับผู้ที่ ผู้ผู้ใหญ่กว่าผู้ที่จะสามารถสิ่งที่จัดการให้แก้ไขสิ่งที่ไม่ดีนี้ได้ มันฟ้อง ก็คือไปร้องฟ้องต่อผู้ที่จะแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีนี้ให้ได้เท่านั้นแหละ เมื่อไปฟ้องก็เป็น ปรารถนาดี เป็นจิตที่ดี เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ นะเมื่อกี้ว่าอะไรนะผู้ใหญ่ต้อง
ฟ้อง ผู้ใหญ่ฟ้องเด็ก
ผู้ใหญ่ เรื่องของเด็กเอาเรื่องของเด็กไปฟ้อง นะผู้ใหญ่ที่ปรารถนาดีก็เอาเรื่องของเด็กไปฟ้องกับผู้ใหญ่ที่จะช่วยเราได้เพราะผู้ใหญ่คนนั้นช่วยเราไม่ได้แล้ว ก็เอาไปฟ้องผู้ที่จะช่วยเราได้ ส่วนมากก็คือไปฟ้องผู้ใหญ่อื่นที่ต่อ เพื่อที่จะให้ช่วยเราอีกทีหนึ่งเพราะการฟ้องนี่ทำไมชอบฟ้องผู้ใหญ่ทำไมจะเอาเชื่อเอา ฟ้องเอาเด็กเรื่องเด็กไปฟ้องผู้ใหญ่ ก็เจตนาดีอย่างนี้ไงเข้าใจไหมเอ๊ะอาตมาอธิบายไม่เก่งเท่าไหร่เนาะ
เป็นวิธีการของผู้ใหญ่ที่
เป็นวิธีการเออเป็นวิธีการของผู้ใหญ่ที่จะช่วยเด็กนั่นเอง
ครับผม
อ่าเข้าใจให้ได้นะ